ส่วนชัชชาติค่ะ
ค่ะ
ชัชชาติว่าไงจ๊ะ
คุณชัชชาติสิทธิพันธ์เนี่ยอ๋อพูดถึงหลังจากที่ไอซ์รักชนกศรีนอกเนี่ยแกไปทำคอนเทนต์ค่ะบอกว่าดูสิคะทางเดินเนี่ยถนนนะคะมันสูงกว่าบ้านคนน้ำก็เลยไหลเข้าหมู่บ้านนะอันนี้แกก็คือทำคอนเทนต์แซะ
อันนี้อ๋อ อะไรมันสูงกว่าบ้านคน
คือพื้นใช่ท่อ
ท่อระบายน้ำ ท่อระบายน้ำมันสูงกว่าบ้านคนได้ยังไง
สูงจริง ก็สูงจริงๆอะค่ะ
ไม่แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เขาบอกมันยังทำไม่เสร็จ
อ่า
ก็คือไอ้ข้างหลังก็เห็นไหมก็สูง
ค่ะ ใช่
คือเขายกขึ้น
ยกใช่
มันยังไม่เสร็จเออ
ใช่เดี๋ยวมันต้องทำต่ออีก แต่ทีเนี้ยมันแก่งอยู่แค่เนี้ยค่ะเนี่ยไปทำมือทำไม้ทำคลิปเลยนะคะ
ใช่ ไอ้ก็แบบว่ามันสูงอย่างเงี้ยน้ำมันจะไหลเข้าไปได้ยังไง
อ่า ใช่คุณชัชชาติเลยออกมาตอบโต้เลยนะคะ บอกว่าอย่างนี้ การก่อสร้างดังกล่าวเนี่ยมีแผนกำหนดระดับขนาดของท่อในพื้นที่แต่ละโซน โดยสำนักการระบายน้ำจะได้เกิดเป็นมาตรฐาน แล้วก็ดูแลปัญหาน้ำท่วมได้อย่างทั่วถึง ตามหลักจะไม่สามารถสร้างถนนและท่อระบายน้ำต่ำกว่าได้ เพราะว่าจะไม่เกิดประสิทธิภาพในการระบายน้ำ ซึ่งทางสำนักงานเขตเนี่ยมีจุดประสงค์เพื่อแก้ไขการระบายและคุณภาพถนน โดยสั่งการให้รองวิษณุทรัพย์สมพลเนี่ยไปตรวจสอบกรณีดังกล่าวแล้ว คือที่ไอซ์เข้าไปลงพื้นที่เนี่ยมันเป็นการสร้างถนนใหม่ แล้วก็ท่อระบายน้ำสูงกว่าพื้นถนน แล้วก็พื้นชาวบ้านอยู่ค่อนข้างจะหลายเฟนนะนะคะ คนก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายเลยว่าเฮ้ยแบบเนี้ยน้ำมันก็จะเข้าท่วมบ้านเรือนของชาวบ้านได้ เอาเป็นว่าคุณชัชชาติบอกเดี๋ยวจะไปดู แต่ว่านี่เขาสร้างตามหลักนะ
เขายกถนนด้วยไงเขาก็สร้างท่อแล้วก็เดี๋ยวเขาจะยกถนนด้วยซึ่งจะทำให้บ้านเนี่ยเหลือครึ่งเดียวอ่า
อ่าอ่า คือคือถ้าไม่ทำอะค่ะน้ำมันท่วมถนนอะมันก็จะเป็นน้ำท่วมอีกมันก็ไม่ได้อีกอะ
ค่ะ ค่ะเขายกถนนให้สูงขึ้นแล้วก็ทำท่อระบายก่อนไงซึ่งบ้านจะเหลือครึ่งเดียวชัชชาติได้ทำงานแล้วปรบมือชัชชาติหน่อยแล้วทำงานแล้ว
อืมอืม อืม อืม แต่ก็ไลฟ์ด้วย
อ่าผู้ว่าทำงานแล้วแล้วไลฟ์ด้วยขยันมากเลย
<laughs> แต่ก็ไลฟ์ด้วย อ่า